อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
สื่อดังปูดแผน B ของอาร์เซนอลหากพลาดดีแคนไรซ์ เดวิดออสตินนักข่าวดังของเดอะแอตแลนติกออกมาเปิดเผยถึงแผน B ของอาร์เซนอล หากว่าพวกเขาพลาดการคว้าตัวดีแคนไรซ์กองกลางเวสต์แฮมทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกตลาดซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าเดอะกันเนอร์จะเป็นตัวเต็งที่จะได้แข้งเวสต์แฮมมาร่วมทีม แต่หลังจากโดนปฏิเสธข้อเสนอ2ครั้งในช่วงเวลาไม่กี่วัน รายงานล่าสุดก็แจ้งมาว่าแมนซิตี้พร้อมเข้ามาร่วมวงไล่ล่ากองกลางทีมชาติอังกฤษรายนี้แล้ว รายงานดังกล่าวระบุว่าออปชั่นที่ทีมเป๊ป กวาร์ดิโอลาเสนอให้เดวิดมอยนั้นน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง โดยพวกเขาพร้อมเสนอเงินก้อนโตพร้อมคาวิฟิลิปกองกลางตัวสำรองเป็นตัวแถมซึ่งขุนค้อนก็แสดงความสนใจในข้อเสนอนี้ด้วย ด้วยเหตุนี้ทำให้ออสตินออกมาเปิดเผยว่าอาร์เซนอลอาจหมดโอกาสในการเซ็นสัญญากับดิแคนไรซ์ และพวกเขาได้เตรียมแผนสำรองไว้แล้วโดยจะหันไปหากองกลางคนอื่นโดยมีชื่อของมอยเซส ไคเซโดซึ่งเคยมีข่าวกันเมื่อตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา แข้งวัย 21 ถือเป็นมิดฟิลด์ที่โดดเด่นคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีกและเป็นที่จับตาของบรรดาทีมยักษ์ใหญ่หลายทีม ซึ่งอาร์เซนอลก็เคยยื่นข้อเสนอให้ไบรตันพิจารณามาแล้วเมื่อเดือนมกราคมแต่ถูกปฏิเสธ อย่างไรก็ตามพวกเขาก็พร้อมจะกลับมาไล่ล่าแข้งรายนี้อีกครั้งในตลาดซัมเมอร์ คาดการณ์ว่าค่าตัวของไคเซโดจะถูกกว่าดิแคนไรซ์ที่ 80 ล้านปอนด์ นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกอื่นที่น่าสนใจเช่นโรเมโอลาเวียของเซาท์แฮมป์ตันที่กำลังตกเป็นข่าวกับหลายทีมอยู่เช่นกัน ปืนยอมจ่ายอาแจ็ค 43 ล้านปอนด์เอาทิมเบอร์หน้าร้อนนี้ อาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงทางวาจากับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเพื่อซื้อกองหลังยูเลียนทิมเบอร์ในตลาดซัมเมอร์นี้ในราคา 43 ล้านปอนด์ มีรายงานจากฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลว่าหลังจากพยายามอยู่นาน2นานในที่สุดอาร์เซนอลก็ตกลงในเงื่อนไขเพื่อเอาตัวรับสารพัดประโยชน์มาเติมความสด รูปแบบการจ่ายการันตี 38 ล้านปอนด์บวกกับเงินก้อน 5 ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขผลงานและความสำเร็จ ทิมเบอร์แม้จะรับความสนใจจากหลายค่ายแต่ทีมเดียวที่เขาต้องการไปเล่นด้วยก็คืออาร์เซนอลโดยจะมีการนัดตรวจร่างกายในสัปดาห์นี้เพื่อเซ็นสัญญาต่อไป ค่าเหนื่อยดาวเตะรายนี้อยู่ที่ 85,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และยังไม่ทราบว่าเวลาผูกมัดจะนานแค่ไหน ทิมเบอร์เล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กสต็อปเปอร์และแบ็กขวาฤดูกาลที่ผ่านมาลงสนาม 47 นัดทำไป 2 ประตู 2 แอสซิสต์ อาร์เซนอลกำหมัดแมนซิตี้เตรียมยื่นข้อเสนอหวังปาดหน้าคว้าดีแคนไรซ์ เดียนันติกรายงานว่าแมนซิตี้เตรียมยื่นข้อเสนอครั้งแรกเพื่อเซ็นสัญญากับดีแคนไรซ์กองกลางกัปตันทีมเวสต์แฮม อาร์เซนอลยื่นข้อเสนอเป็นสถิติสโมสรสูงถึง 90 ล้านปอนด์ ค่าตัวเบื้องต้น 75 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 15 ล้านปอนด์แต่โดนเวสต์แฮมตอบปฏิเสธ เชื่อว่าอาร์เซนอลใกล้เคียงกับค่าตัวที่เวสต์แฮมประเมินเอาไว้และไรซ์เองก็ส่อแววย้ายไปร่วมทีมปืนใหญ่แล้วด้วย อย่างไรก็ตามพวกเขาต้องมาเจออุปสรรคสำคัญเมื่อล่าสุดแมนซิตี้พร้อมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแล้ว สัญญาของดีแคนไรซ์จะหมดลงในปี 2024 แม้เวสต์แฮมจะมีออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปีได้ก็ตาม เขาลงเล่นกับเวสต์แฮมไปทั้งสิ้น 245 นัด นับตั้งแต่เปิดตัวเมื่อปี 2017 แฟนเดือดหลังยูเว่ใกล้คว้าตัวแข้งปืนในราคาแค่ 17 ล้านปอนด์ ทำเอาสาวกไอ้ปืนใหญ่ออกอาการไม่พอใจอย่างมากหลังมีข่าวมาว่ายูเวนตุสยักษ์ใหญ่แห่งเกาโชเซลาใกล้จะได้ตัวแข้งของอาร์เซนอลไปร่วมทีมในราคาแค่ 17 ล้านปอนด์ โทมัสปาเต้ได้ตกลงที่จะย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสคาดว่ากองกลางอาร์เซนอลรายนี้จะปฏิเสธข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบีย ทั้งนี้มีรายงานจาก Sky Sport อิตาเลียเปิดเผยว่า ปาเต้ได้บรรลุข้อตกลงกับสโมสรในอิตาลีสำหรับเงื่อนไขส่วนตัว โดยที่ทัพยูเว่ต้องการเซ็นสัญญากับแข้งกาหน้าเมื่อ 2 ปีที่แล้วแต่ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้เนื่องจากราคาค่าตัวที่สูงลิบลิ่ว ถือว่ามีความเป็นไปได้สูงที่อาร์เซนอลจะยอมขายปาเต้ในซัมเมอร์นี้เพราะต้องการหลีกเลี่ยงการเสียไปแบบฟรีๆเมื่อสัญญาของเขาจะหมดลงในเดือนมิถุนายน 2024 โดยที่ยูเว่เชื่อว่าค่าตัวระหว่าง 15-17 ล้านปอนด์ก็อาจจะเพียงพอที่จะได้ลายเซ็นของนักเตะที่ถือว่าเป็นที่รักของผู้จัดการทีมอย่างมัสซิมิเลียโน อาเลกรี อาเลกรีตั้งเป้าที่จะคว้ามิดฟิลด์ตัวรับในแบบของปาเตมาระยะหนึ่งแล้ว โดยแข้งดังวัย 30 เล่นได้อย่างหลากหลายระบบ เขาสามารถเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์2คน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในระบบ 4-2-3-1 ที่อาร์เซนอล เช่นเดียวกับ 3 คนในระบบ 4-3-3